การเมืองคือเรื่องที่ต้องพิสูจน์ศักดิ์ศรี สมัครมาพูดหรือ
พรรคภูมิใจไทยสิเขตหนึ่งตรงนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีกันใจกลางเมืองสตูลครับสี่แยกเจบีลังนะครับวันนี้นะครับ
ฐานเดินทางมาไกลกับจากนราธิวาสอดีตรอบรอเสทำไม
พรรคการเมืองพรรคใหญ่ว่าเพื่อนก็ว่าได้นะครับ พรรคภูมิใจไทยจะมาปราศัยที่สี่แยกเจบีลังแห่งนี้ครับ
จากนราธิวาส
เมื่อพูดออกไปแล้ว
ได้กำลังใจกันครับให้กำลังใจกัน
คนแรกนะครับของพรรคภูมิใจไทยกำลังจะปราศัยนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุม ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
วันนี้นะครับท่านพิพัฒน์ รัชกิจประการอดีตรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวนะครับจะมาขึ้นปราศัยพร้อมกับท่านพิบูล รัชกิจประการนะครับหรือว่าโกโตของเรานะครับเบอร์แปดครับ ลองเล่นนะครับว่าคนจังหูเม็ดนะครับ
โกโตของเรานั้น
ไม่ว่าจะเป็นสายมือขวามือนี้เต็มเต็มสี่อยากเจไปลังนะครับไม่มีที่นั่งแล้วนะครับตอนนี้
ได้ทำหน้าที่ ในสภาผู้แทนราษฎร ชน และเพราะโกโตเบอร์แปด ห้าแสนบาทใช่ไหม สองหมื่นบาท ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ มหาชนเป็นหน่วยงานจะเป็นผู้ดูแลพี่น้อง
นี่ครับท่านพิบูล รัชกิจประการนะครับนี่โกโตของเราครับ
ที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์เหมือนกับประเทศมาเลเซียฝั่งนี้ ได้หนึ่งแสนครับ
ยงมา เป็นเดือนเดือนเป็นเดือนนะครับ
ห้าแสนมากไป
ก็อีก
กองทุนนี้พี่น้องครับ
ไม่กี่วันอีกสองสามวันก็จะมีการเลือกตั้ง
กองทุนนี้
ในวันที่ สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
พี่น้องจะไปกู้ที่ธนาคารเนี่ยไม่ต้องมีหลักทรัพย์
ถามว่าความมั่นใจของผมเป็นยังไง ผมคิดว่า
เหมือนกัน
ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา
ไม่ต้องมี
เย้
นั้นมันเป็นนายของคนที่พูด
ได้หมอบอกมาได้กันได้รำได้ รับรองคนรับรองกันครับครับครับ ทุกตำบลทุกอำเภอ หน้าพรรคภูมิใจไทย ฝากความคิดถึงความห่วงใย มาถึงพี่น้องจากดรนาทีรัตน ที่ม่วงใจที่ม่วงเบอร์แปด
ที่ไว้วางใจ ภูมิใจไทยรับใช้
รับดอกไม้จนเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต หายใจลึกๆ สวัสดี พี่น้อง ชาวสตูลเขตหนึ่งซึ่งมี อำเภอเมือง อำเภอควนกาหลง ตำบลตุงนุ้ย อำเภอ อำเภออำเภอควนโดนและนโยบาย ของพรรคภูมิใจไทยของผู้ปราศัยทั้งสองท่าน คือท่านณัฐบุดินทร์อุมา การออกพระราชบัญญัติพระราชกำหนดกฎหมายที่จะเอามาใช้ในประเทศไทย สส จังหวัดสตูลสักครั้งว่าผมขอเห็นแก่ตัวเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดสตูลสักครั้งครับ ถ้าไม่เจอสส แบบผมผมก็คิดว่าพี่น้องครับ เราบอกเขา เราคุยกับเขาว่าความต้องการของพี่น้องชาวจังหวัดสตูลให้มีการพัฒนาจังหวัดสตูลพี่น้องครับ เรามีแนวคิดว่า เคยอภิปรายในสภาในเรื่องของ คมนาคมด้านฝั่งอันดามันไปถึงด้านฝั่งอ่าวไทยผมบอกว่าถ้าสะพานสตูลเปอริสสามารถสร้างได้ในเอาอนาคตข้างหน้าผมบอกว่าเส้นเส้นทางสายไหม จากประเทศจีนมาลาว วันนี้ประเทศลาวมีรถไฟความเร็วสูง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต่อจากประเทศลาวมาทางอีสานมาทางภาคกลางและก็ลงทางใต้ ให้เลือกสสเขต นะครับพิบูลรัชกิจประการหมายเลข หมายเลข ให้ขึ้นใจกับ บัญชีรายชื่อของพรรคหมายเลข หมายเลข พี่น้องครับ ผมก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องนะครับเพราะว่านี่ก็สามทุ่มนะครับก็ฝากนะครับดวงใจน้อยๆของผมให้ไปอยู่ใน
พี่น้องที่เคารพครับก็เสียงปรบมือไรพี่น้อง เบอร์ไร สีม่วงเบอร์ไร พี่น้อง